สวัสดีครับ มื้อนี้ครับ ผมได้คุยกับยายไหม ครั้งนี้ครับคือครั้งที่สองที่ว่าผมได้บอกกับเรา ในรอบปีนี้ แต่ว่าปีที่ผ่านมาคือได้คุยกับแกก็ประมาณ 2-3 ครั้งเช่นเดียวกัน เลขของเราครับส่วนใหญ่ครับจะเป็นเลขบน แล้วก็เป็นเลข 3 ตัว หลายคนยังจำความฝันของเราได้บ่หรือว่าอาจจะจำได้หรือไม่ได้ก็ไม่ว่ากันครับ ความฝันของเราครับ เราฝันว่าเอาเลขบ่โยม นั่นคือพระจากที่ไหนไม่รู้ ตะโกนเสียงออกมา แล้วจู่ๆครับ จู่ๆแกก็ได้ยินเสียงเป็นตัวเลข คือเลข 593 หรือ 563 แต่หรือว่าความฝันของเรามันจะเป็นสองอย่างก็คือเอาเลขบ่โยมเนี่ยคือมันจะมีอยู่ในวัด แล้วก็มันจะมีเขาทำพิธีเทศอยู่ในบ้าน แล้วก็พระก็ตะโกนแบบเป็นเสียงเพลงทำนองเพลงออกมาคือ 563 นี่แหละนั่นแหละครับ ความหมายที่ว่าผมบอกก็คือ แกฝันได้เลข 3 ตัว บ่อยเช่นเดียวกันครับ มื้อนี้ผมก็เลยอยากบอกกับเรา อยากจะถามความฝันเรา เพื่อที่อยากจะได้แนวทางตัวเลข เอามาให้ทุกคนได้เปรียบเทียบ พิจารณาวิเคราะห์ ว่าวันที่ 1 เมษายน 68 เนี่ย เป็นตาลุ้นไหมบ่งั้นครับ ก็ลองจดไว้ เอาไว้เปรียบเทียบของเจ้าอื่นก็ได้ครับ มื้อนี้ยายไหมเราฝันเรียบร้อยครับ ฝันว่าแกก็ได้ยินเสียงจักผู้ใดเนี่ยมาตะโกนบอกแกอีกแล้ว คือผมขออนุญาตบอกตรงๆเลยครับว่า คนเราถ้าหากว่าเคยฝันแบบใด ฝันลักษณะจังใดจะกลายเป็นแบบว่าเหมือนว่าติดจิตใต้สำนึกเนี่ย มันจะพะวงพะวงคิดแต่เรื่องเดิมๆซ้ำๆซ้ำๆจนเอามาฝันอีกรอบ นี่คือเรื่องจริงแต่หากว่าทุกคนบ่เชื่อครับ ลองคิดถึงตัวเองก็ได้ครับว่าเวลาฝันเป็นอย่างว่าถ้าถึงต้องฝันซ้ำๆซ้ำๆซ้ำๆเรื่อยๆๆๆคล้ายๆกัน เหมือนกันครับ หลายๆคนว่าผมทักไปถามเราเรื่องฝัน ก็จะฝันลักษณะใกล้เคียงกันแบบเดิมๆแต่ว่ามันอาจจะแตกต่างกันออกไปเล็กๆน้อยๆแค่นั้นเอง ในนั้นครับยายไหมเราก็ฝันแบบนี้อีกแล้วครับ เราฝันว่าเอาเลขบ่โยม แต่ในความฝันไม่ได้อยู่วัด ไม่ได้อยู่บ้าน แต่ยายไหมแกบอกว่าเหมือนกับว่าอยู่เถียงนาเถียงนาล้านเปอร์เซ็นต์เพราะว่า แกเหมือนว่ากำลังจะไป เขาเรียกว่าอะไร ดำนา น้ำในทุ่งนาเนี่ยคือเต็มเลยนะ มีกามีหยังทุกอย่างเพื่อที่จะไปลงดำนา ยายไหมครับแกบอกว่าแกเดินไปทุ่งนาประมาณช่วงเวลาประมาณ6 โมงกว่าๆ6 โมงเช้านะครับ6 โมงกว่า แล้วแกกำลังจะไปถึง นา แล้วแกก็ได้ยินเสียงใครก็ไม่รู้ พูดอะไรสักอย่างแต่ก่อนที่ว่ายายไหมจะได้ยินเสียงครับยายไหมรู้สึกว่าตัวเองเหมือนกับได้กลิ่นโคลนเหมือนกับว่าเวลาเฮาจะไถนาเนาะเฮาจะไถนาแล้วกลิ่นโคลนกลิ่นตมมันพุ่งกันมา แกได้กลิ่นแบบนั้นครับแกได้กลิ่นโคลนตมครับขึ้นมา แล้วแกก็รู้สึกว่า มันหอม เหมือนกับโอวัลติน มันบ่ได้กลิ่นโคลนแบบเหม็นสาบเลยแต่ว่ามันได้กลิ่นโคลนแบบว่าหอมเหมือนกับกลิ่นโอวัลตินนะห่วยๆประมาณนั้น แล้วสักพักหนึ่ง แกก็หอมแล้วจู่ๆแกก็ได้ยินเสียง ว่า เอาเลขบ่โยม แกก็หันซ้ายหันขวาหันข้างหลังแนมข้างหน้า ก็ไม่เจอใครแกได้ยินแค่รอบเดียวครับ เอาเลขบ่โยมแล้วแกก็เดินไปเรื่อยๆๆๆเมื่อกี้จำได้บ่ครับว่า แกได้ กลิ่น โคลนแล้วมันก็ รสชาติมันเหมือนกับโอวัลติน แล้วแกก็ไปถึงนาตัวเอง ตรงที่ว่าแกจะลงดำนาครับ มันเป็นฟองอากาศขึ้นแบบ <coughs> ทำเหมือนบ้านนอกเข้าทั่วไปครับเวลาเขาไถเนาะเวลาไถเสร็จปุ๊บมันจะกลายเป็นฟองขี้ต้มนะขึ้นมาขาวๆ แล้วก็มันกลายเป็นตัวเลขที่ว่ายายไหมเห็นครับตัวเดียวเม็ดเดียวเลยงวดนี้ คือเลข693 693นี่คือตัวเลข ที่ยายไหมเห็นที่ว่าเป็น ฟองอากาศขึ้นมาอยู่ในตรงที่ว่าหน้าของแกน่ะที่ว่าแกจะลงไปดำนา แกเห็นเต็มๆเลยคือ693ตัวเดียวเม็ดเดียว นั่นแหละ เหมือนกับที่ว่าแกเห็นหาที่ว่าได้ยินมาหา93งวดนี้แกได้เห็น693แต่ว่าตะโกนคำว่าเอาเลขบ่โยมเนี่ยคือ แกได้ยินก่อนแล้วแกจึงได้ไปเห็นตัวเลข แต่ <coughs> แกก่อนที่ว่าแกจะได้ยินเสียงนะคือแกได้กลิ่นโคลนแล้วก็มันกลิ่นหอมเหมือนโอวัลตินแล้วก็ได้ยินเสียงตามทีหลังว่าเอาเลขบ่โยม แล้วก็เสียงหายไปแกก็เดินไปถึงนาตัวเอง ไม่ไกลกันหรอกหลังจากที่ว่าได้ยินเสียงแกก็ไปเห็นฟองอากาศมันกลายเป็นตัวเลข693นั่นคือความฝันของยายไหม แต่ถ้าว่ามันบ่แปลกเด้ มันบ่แปลกตรงที่ว่า แกได้กลิ่นโอวัลตินเหมือนกับฟองโคลนคออย่างนั้นแหละแล้วก็เลขมันก็ขึ้นอยู่ตรงนั้น มันอาจจะอีหยังสักอย่างก็ได้แต่ถ้าสมมุติว่าถ้าแกเห็นตัวเลขอยู่ในเถียงนาเห็นตัวเลขอยู่บนต้นไม้ อันนั้นคือมันไม่ balance กันนะแต่อันนี้คือมันเกี่ยวกับโคลนเกี่ยวกับดินที่แกได้กลิ่นแล้วแกก็ไปเห็นเลขอยู่ตรงนั้นพอดีครับมันอาจจะ balance กันก็ได้เห็นไหมครับแต่ถ้าหากว่าเห็นเลขอยู่ติดต้นไม้ติดเถียงไม้เถียงนาคือผมคิดว่ามันอาจจะไม่ใช่แต่ตัวนี้คือมัน balance แล้วก็มันคล้องจองกันหรือว่าเลขมันจะมากอะไรอีกอย่างหนึ่งครับมันไม่ใช่เลขหลายตัวมันแค่เลขหางเดียวเม็ดเดียวแต่เวลาซื้อเลขนะครับอาจจะต้อง693อาจจะเป็น663หรือ993ก็เป็นไปได้กับลองมึงครับนะครับบางคนซื้อเลขอะกลับซ้ายกลับขวาบ้างก็ยังดีไปซื้อลอตเตอรี่ไว้ครับอาจจะได้โชคใหญ่ๆก็ได้1 เมษายน 68ตัวเลขของยายไหมแล้วก็ฝันแบบนี้แหละครับก็ดีอยู่ครับที่ว่าเลขมันไม่ได้หลายตัวเนาะเลขมันแค่ตัวเดียวถามว่าเพิ่นถือบ่593 563เนี่ยยายไหมแกก็ตอบตัวนะครับว่าแกก็ถูกแค่เล็กๆน้อยๆได้แค่พอใส่ไม่ได้ถูกจนรวยดอกเพราะว่าแกก็มันไม่ตรงงวดเช่นเดียวกันนะเหตุผลว่าทำไมผมถึงเอาเลขความฝันตัวเก่ามาเล่าเพราะว่าคนที่เคยฝันได้เลข3ตัวนี่คืออย่างน้อยครับที่ว่าผมเคยเล่ามาแกฝันแม่นแต่แค่ไม่ตรงงวดถามว่าแกถูกไหมแต่ละคนที่ว่าแกฝันได้ผมบอกเลยครับว่าหลายคนเขาตามซื้อเลขตัวเก่าของความฝันของแต่ละคนนั่นแหละครับที่ไปที่มาที่ว่าผมอยากตามเลข3ตัวถ้าหากจะซื้อหรือบ่ซื้อตามก็ไม่ว่ากันครับแค่ผมอยากหาแนวทางเอาแนวทางตัวเลขครับมาให้คนได้เปรียบเทียบพิจารณาเนาะครับเนาะกับมื้อนี้ก็ต้องขอขอบคุณยายไหมและก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกคนครับที่ว่านั่งรับชมรับฟังนะครับหลายคนที่ว่าทักมาสอบถามเรื่องตุ้มหนึ่งเหรียญก็ยังสอบถามมาได้นะครับเพราะว่ายังมีให้ทุกคนได้เช่าบูชาอยู่นะครับวันนี้ครับขอให้ทุกคนโชคดีมันหมานทุกท่านครับผม